เนี่ยมันติดอย่างเงี้ยมันจะแงะออกไหมเนี่ย
พามาดูช่างทำอะไร ทำอะไรคุณ
แล้วครับ อีกแล้วอีกแล้ว
แดมขนาดนี้เลยเหรอ แดมทำไมอ่ะ
จะได้แน่นๆครับ
แดมทำไม
มันแน่น
ให้มันแน่น อะไรแน่นเสียงเบสแน่นหรือรถแน่น
ๆรถ
ให้รถแน่นๆแล้วอะไรจะได้ตีตู้ลูกค้ารอนานแล้วเนี่ยโมจะแดมอยู่เนี่ย
ทั้งนี้ ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา ช่างบอกต้องใช้เวลา เร่งมันไม่ได้นะครับเร่งไม่ได้ เร่งช่างไม่ทำให้ เฮ้ย คันนี้แดมตีตารางงี้เลยเหรอ เปลืองแดมปะเนี่ย ฮะ ไม่เปลือง แดมตีตารางก่อนเดี๋ยวก็แดมเต็มแผ่นอีกทีหนึ่ง แดมอย่างเดียวก็หมดมื้อ